ฮะ
เร็วมีดมีด
มีไหน
มีดอยู่ไหน
ไหน
มีดมีด
เนี่ย
เฮ้ยมีด
เอาเอาเอา
มันคืออะไรวะ
เฮ้ย
น่ากลัววะ
เฮ้ย แจ็ค
ฮะ
กลับแล้วนะ
อย่าไปอย่าลงห้างอย่าลงห้างอย่า อย่าลงห้างลงไม่ได้ลงไม่ได้อย่าลงอย่า
เออไม่เอากูกลัว แจ็ค
อย่าลงห้างนะอย่าลงห้างนะ
เนี่ยกูจะกลับแล้ว
อย่าลงห้างนะเว้ย เฮ้ย เสียงมันขู่ว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยถามดิมาทำอะไรเหมือนมันคลานนะใช่ไหม
มีบ้าง
ไม่ใช่อ่ะ
หมูป่า
มันเป็นคนเนี่ยลักษณะเหมือนคนเลย
ใช่คนไหมครับ
สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่บนห้างนะครับนะ ก็มานั่งห้างกับเพื่อนผมนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คือผมเนี่ยได้ยินเสียงเหมือน มีอะไรเดินมาที่ห้างนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองส่องไฟไปดูนะ ฮะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันกอก กอกอะไรฮะไอ้ช่างดูดิดูดูดิดูดิ
เฮ้ยอะไรวะเจ๊แจ็ค เสียงอะไร
ไม่รู้
เฮ้ยไป
เฮ้ย
ไป
มันดุจังวะ
เฮ้ย กลัวอะไรวะแจ็คกลัวแล้ว
ไม่รู้พี่
กลับแล้วกลับแล้วกูไม่อยู่
อย่าลงห้างอย่าลงห้าง อย่าลงห้างอย่าลงห้าง
กลัว กูกลัว กูกลัวแล้ว
เฮ้ยมันอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยไป
เฮ้ยมีดอยู่ไหนวะมีดมีดเอามีดมาดิ
ฮะ
เร็วมีดมีด
มีไหน
มีดอยู่ไหน
ไหน
มีดมีด
เนี่ย
เฮ้ยมีด
เอาเอาเอา
มันคืออะไรวะ
เฮ้ย
มันขู่ใส่อย่างเดียวเลยวะ
ใครอะ ใคร
ได้ยินแต่เสียงไม่เจอตัวเฮ้ย มันอะไรวะ
ใครวะใครทำอะไร
ไหนวะตัวมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น
ไป
น่ากลัววะ
เฮ้ย แจ็ค
ฮะ
กลับแล้วนะ
อย่าไปอย่าลงห้างอย่าลงห้างอย่า อย่าลงห้างลงไม่ได้ลงไม่ได้อย่าลงอย่าลง
เออไม่เอากูกลัว กูกลัว
นั่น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 เจอเปล่า
เฮ้ย
นั่น
อะไรวะ
เสียงมันขู่อะ
ไป
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นนะมันอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้
โอ้ มันขู่อย่างเดียวเลยอะเฮ้ย
โดนอะไรวะ
ไม่รู้ นั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย เจ็ดหนึ่งตัวแรก
ไม่รู้พี่
โดนเนี่ยกูจะโดนปีแล้ววะ
อย่าลงห้างอย่าลงห้าง
เจ้ากูอยู่บ้าน
อย่าลงอย่าลงอย่าลงอยู่เฉยๆอยู่เฉย
เฮ้ยมือมือมือ
ๆมืออะไร
มือ
ฮะ
มือ มืออะไรวะ
คืออะไรวะ
แจ๊ค โดนอะไรวะ มันเงียบแล้วมันเงียบแล้ว
เงียบไปแล้วอะ
อะไรดำๆวะ อยู่ตรงหลังต้นไม้อะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะไรอย่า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 ตกใจอย่าวู่วามอย่าตกใจอย่าวู่วามอย่าลงห้างอย่าลงห้างเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรวิ่งวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปส่องไฟไปดิจี้ไปดิจี้ไป
เฮ้ย เฮ้ยมันหลังต้นไม้อะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอย่าอย่าอย่า
แจ๊
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่ตั้งสติก่อนตั้งสตินั่งเฉยๆอย่าลงห้างนะอย่าลงห้างนะ
แจ๊ เฮ้ยกูจะกลับแล้ว
อย่าลงห้างนะเว้ย เฮ้ย เสียงมันขู่ว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยถามดิมาทำอะไร ถามถามไปดิถามดิมาทำอะไร
ใคร มาทำอะไร ฮะ
มันดุมากเลยครับทุกคน
ไป
มันดุจริงว่ะ
ไปแล้วมั้ง
ไป
ไปแล้ว
ยังไม่ไปยังอยู่ที่เดิมเลย เฮ้ยนั่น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 ดูเอาดูเอา
เอองูปะวะ
เฮ้ย ไม่รู้มันเหมือนมันคลานนะใช่ไหม
มีบ้าง
ไม่ใช่อ่ะ
หมูป่า
มันเป็นคนเนี่ยลักษณะเหมือนคนเลย
ใช่คนไหมครับ ใครอะ
เฮ้ยเราถามไปดิมาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไร เฮ้ย
เฮ้ยมันมามันมา มันจะขึ้นมาที่ห้างเนี่ยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
เฮ้ย
อย่าวู่วามอยู่เฉยๆ มันมามันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยแจ็ค
มันมามันมามาใจเย็นๆเฮ้ยอย่าลงห้างอย่าลงห้างอย่าลงอย่าลงลงไม่ได้
ไปแล้ว กูกลัว
เฮ้ยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าอย่า
กูกลัว
อย่าลงทุกคนเดี๋ยวเพื่อนผมเนี่ยจะลงจากห้างนะ ผมต้อง อย่าลงอย่าลง อย่าลงเฮ้ย อย่าลงอย่าลงอย่าลงมามากลับมา อย่าลงเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ผมต้องคอยระวังทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ
ไปยัง
ยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่ที่เดิมอะ
ไปยัง
ยัง
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรวะเนี่ยนอนหมอบอยู่กับพื้นอะ เฮ้ยจี้ไฟไปดิจี้ไฟไป เฮ้ยมันมามันมามันคลานไปไหนวะ
เห็นเปล่า
เจอแล้วนะตัวดำเปี้ยมเลย ฮะ เฮ้ยมันว่าอะไรวะ
เดี๋ยวละ
เฮ้ยลองส่งภาษาดิส่งภาษาดิ
มันอันนี้แหละ ฮะ มีปวดกันยอกก็
เพื่อนผมถามว่าใช่คนหรือเปล่าครับทุกคน เฮ้ยมันขึ้นต้นไม้เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
มันจะขึ้นมาบนห้างเปล่าวะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
อย่าอย่ากระพริบไฟอย่ากระพริบไฟ แสบตา มันขึ้นต้นไม้วะ
ลิงเบ้า แป๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลิงป่าเบ้า
เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยมันเป็นคน
ใช่คนเปล่า
เงียบกริบเลยเว้ย
ฮะ มันหายไปแล้ว กลับ
มันอยู่หลังต้นไม้อะอยู่หลังต้นไม้
ไปยัง
มันแอบอยู่ ว่าอย่าลงห้างนะเว้ย ลงห้างมึงนี่คือเสร็จเลยนะ นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะจี้ไฟไปดิจี้ไฟไป
เฮ้ยมือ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 
มือเจอแล้ว อย่าอย่าลงห้างอย่าลงห้าง
มือ
ลงไม่ได้เฮ้ย อย่าลงอย่าลง เฮ้ย ทุกคนเพื่อนผมมันกลัวนะมันจะลงห้างครับ เดี๋ยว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  มันกลัวว่ะ
กูจะกลับบ้าน
เฮ้ยเพื่อนผมมันจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยทุกคนเดี๋ยวคือต้องลงตอนเช้านะเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเฮ้ย เฮ้ยเป็นไร
กูกลัว
มันกลัวทุกคนมันร้องไห้แล้วเนี่ย เฮ้ย
กู
เฮ้ย เฮ้ย ไปตั้งสติก่อน มันไปไหนวะ มันร้องไห้แล้วทุกคน เนี่ย เพื่อนผมเนี่ยมันกลัวมากเลยครับเนี่ย เฮ้ยมันว่าอะไรวะ
มึงไปยัง
มันไปไหนไม่รู้นะ
ไปดิ
เฮ้ย มันว่าอะไรวะ เฮ้ย มันว่าอะไร
กูไม่รู้
อย่าอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าตั้งสติ มันกลัวทุกคนเพื่อนผมเนี่ยมันกลัวนะมันจะกลับอย่างเดียวเลยเนี่ย มันมาแล้ว เฮ้ยมันถอดเสื้อมาวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันชี้หน้าเว้ย เดี๋ยวมันชี้หน้า
แกเสียอะไร
ไม่รู้เนี่ยมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันชี้หน้านะ
แกกูไม่ไหวแล้ว
อุ้ยไม่น่ากลัวว่ะเฮ้ย
เสียงอะไร
มันมันมาแล้วเนี่ยมันมาใกล้ๆอย่าเสียงดังอยู่เฉยๆ
ไปยัง
เนี่ยมันยังไม่ไปเลยมันมานี่แล้ว
ยันไปดิ
มันไม่ไปดิมันเดินรอบอยู่เนี่ย ไปไหนวะ เนี่ยมันยืนชี้หน้าอยู่เนี่ยทุกคน เฮ้ย
ไปยัง
มันชี้หน้าเนี่ยอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆไม่ต้องกลัว เฮ้ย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 มันมาเว้ย เฮ้ยมันมาเฮ้ยมาแล้วเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะ ทำอะไรวะ โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย หยุดหยุดหยุด มันน่ากลัวว่ะเฮ้ยเดี๋ยว ทำอะไรวะเดี๋ยว ส่งมีดมาส่งมีดมาเอามีดมา โอ้ยมันไวมากเลยวะ ไปไหนแล้ววะ
ไม่นอนไม่นอน
อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย คุณ มันแอบอยู่หลังต้นไม้นะ ไม่น่ากลัววะ เฮ้ยไม่ต้องกลัว อย่าลงนะอย่าลงนะ ลงไม่ได้นะ น่ากลัววะ มันคือใครวะ แล้วมาทำอะไรแถวนี้ครับ เฮ้ยนี่มันชี้หน้าครับผม ชี้หน้า โน่นน่ะโน่นน่ะ มันชี้หน้าใส่ผมอะ อ๋อผมไม่ได้มาทำอะไรครับ ผมมานอนห้างครับ เฮ้ย เอาไงดีวะ เฮ้ยจะทำอะไรวะ
ไป
เฮ้ย เฮ้ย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  มันโยนหินมามันโยนหินมา ระวังตัวด้วยนะ มันน่ากลัววะ เฮ้ย กลัวจริงวะ มันไม่ปล่อยเราแน่นอนทุกคน ผมดูแล้วมันไม่ปล่อยเราแน่ แต่เราก็ห้ามลงห้างนะทุกคนนะ เราต้องอยู่บนห้างอย่างเดียวนะครับ ว่าชื่ออะไรครับ
มันขึ้นมาได้ป่ะแจ็ค
ไม่มันขึ้นมาไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้ถ้าไม่เรียกขึ้นมาอย่าเรียกขึ้นมานะ เรียกไม่ได้นะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมาเฮ้ยมันมาเฮ้ย มันมามันไปไหนวะ เฮ้ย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  น่ากลัวว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
มันดุมากเลยเฮ้ย ไปไหนวะ น่ากลัววะ อยู่เฉยๆนะอย่าเสียงดังนะ อยู่เงียบนะ มันไปไหนวะมันไปไหนวะ วิมันน่าจะไปแล้ววะ ฮะ ไปไหนแล้ววะเพื่อน
ไม่รู้
มันไปทางไหนแล้ว
กูไม่รู้
มึงอย่าอยู่เฉยๆ
กูไม่รู้
น่ากลัวจริงครับทุกคนนะ ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้เลยนะครับในป่านะ ผมบอกเลยนะครับว่า บรรยากาศณตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย นะ ใจสั่นตุบๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะทุกคนครับ วังเวงไปหมดนะครับในป่าแถบนี้นะ เออ โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งเงียบๆอยู่บนห้างนี้ดีกว่านะ แล้วก็คอยห้ามเพื่อนผมนะครับไม่ให้ลงนะ เพื่อนผมเนี่ย จะลงจากห้างอย่างเดียวเลยนะครับ มันเริ่มตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร ทีนี้ มาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นนะ แล้วมาถึงใต้ห้างเลยนะครับ โอ้ โอเคทุกคน นะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะนั่งเงียบๆอยู่บนห้างนี่แหละถ้ามีอะไรมาเนี่ยผมจะรีบถ่ายทันทีนะ น่ากลัวจริงครับ